Between writing, reading, speaking, and listening, which part is the most difficult and which part is the easiest?
และเราฉลองครบวันเกิด Unlock IELTS สี่ขวบ <laughs> มีแค่สี่คลิป
แล้วเพลงนี้เล่นจบหรือเปล่าก่อน
ไอ้
เฮ้
จบ
Unlock IELTS เออ
ไม่จบ ประเด็นคืออย่างนี้พี่เบิร์ดจริงๆ แล้วภายใต้ซีรีส์ Unlock IELTS ของเราเนี่ย
จ๋า Unlock IELTS
ซึ่งเรามีคอร์สออนไลน์ออกมาขายใดๆเนี่ย เราก็จะพยายามทำเหมือนเป็นแบบคลิปออกมาเนาะเพื่อที่จะให้เหมือนเป็นเรียกว่าเป็นความรู้แล้วกัน แล้วก็ตอบคำถาม
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่สี่ละ ซึ่งคำถามคือ
คำถามวันนี้จากน้องกระดาน
โอเค น้องกระดานถามว่า
โอเคเนาะ น้องกระดานถามมาว่า between writing, reading, speaking and listening, which part is the most difficult and which part is the easiest?
Part ไหนใน IELTS เอ่อยากที่สุด แล้วก็ part ไหนง่ายที่สุด เราจะไปฟังจาก Richard Harrows เนาะซึ่งเป็น Academic Director ของทาง Westminster International นะด้วยประสบการณ์การสอน ยี่สิบห้า ปีของเขา แล้วก็เป็นผู้สอนในคอร์ส Unlock IELTS ของเราด้วยไปฟังจาก Richard กันค่ะ
So the question is, which is the easiest and which is the most difficult, thinking about reading and listening and writing and speaking? So, I mean, it's difficult to say 'cause obviously it depends on the individual student. But in Thailand, it seems to be that students have most difficulty with the writing and the speaking. Often their reading and listening score might be a little bit higher than their writing and speaking, and students often want to focus a lot on writing and speaking. Um, I think that with the reading and listening, students need to learn some strategy. I, often I hear it being called like tips. I want to learn some tips. I think, well, it's more like a strategy. It's a there's a definite methodical approach to reading and listening. And when you've learned the strategy, you can practice and practice and practice. But with the writing and speaking, I think you need to learn much more uh, developing. It's about developing your vocabulary, developing your grammar, and learning how to do the task as well. And then it's about getting lots of feedback on your writing and getting feedback on your speaking, not just in terms of improving your accuracy, but also learning where you can use certain grammar structures or where you can learn certain, where you can use certain vocabulary items to uh, get a higher score. Um, I think that answers the question.
อ่ะ ยังไง part ไหน part ไหนง่ายสุด part ไหนยากสุด
ถ้านักเรียนไทยเนี่ย ในด้าน productive skills ตรงเนี้ยอาจารย์มองว่านักเรียนไทยจะเห็นว่ามันยากมากกว่า receptive skills productive ก็คือ
อืม
skill ที่เราจะต้องแสดงออก นั่นก็คือการเขียนและการพูดแต่
อืม
receptive ก็คือเป็น part ที่นักเรียนไทยสามารถใช้ strategy ในการทำข้อสอบ คนไทยจะเรียกว่า tips and technique ในการทำข้อสอบ
อือหืออือหืออือหือ
อันเนี้ยคนไทยทำได้ดี
สมมติว่าเป็นการฟังเงี้ยเราคือต้องตั้งใจฟังแล้วก็พยายามแบบว่าเอ่อ
หาคำตอบ
หาคำตอบว่าเมื่อกี้เราได้ยินอะไรนู่นนี่ถูกไหมหรือแบบ part reading อ่ะต้องบอกกันเลยว่าจริงๆเด็กไทยอะชิน เพราะว่าด้วยความที่เอ่อประเทศเราอ่ะเราสอนเรื่องของการอ่าน ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โอกาสในการพูดหรือว่าในการเขียนแล้วก็อาจารย์มา feedback งานให้เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นนักเรียนไทยทั่วไปอาจจะน้อย แต่ประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้เราได้จากจากที่ริชาร์ดพูดคือ มันก็อยู่ที่บุคคล มันอาจจะมีแบบนักเรียนไทยที่แบบสี่ทักษะก็ก็ไม่เห็นยากนี่คะ
เออ
get มาหรือสี่ทักษะก็ยากหมดเลยนี่คะ
หมดเลย อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ productive skills เนี่ย มันมีความ impromptu เหมือนกันนะ
อือหืออือหือ
ก็คือบางทีถ้าเกิดเราไปสอบ speaking เราอาจารย์ถามคำถามมาที่เราตอบไม่ได้เลยอ่ะ เราจะไปต่อยังไง
อืม
อันเนี้ยคือต้องฝึกทั้งฟังและฝึกทั้งการพูด แล้วก็เรื่องของการ manage ตัวเองในห้องสอบด้วย
ในส่วนของทั้งแบบ speaking แล้วก็ writing อ่ะ พี่เบิร์ดรู้สึกว่ามันยากไหมถ้าเป็นตัวพี่เบิร์ด
ถ้าฝึกดีๆ ก็ไม่ยากนะ เอาจริงๆ ชอบฟังแล้วก็ชอบจำแล้วก็เอ้ย ถ้าเกิดว่าคำไหนไม่รู้อ่ะ บางทีอ่ะก็จะเปิดดิกดูเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอย่างพี่พี่บอกว่า reading อ่ะยาก เพราะเป็นคนไม่ชอบอ่าน เพราะเป็นคนสมาธิสั้น
อ่ะของพี่จะไม่เหมือนกันละ อย่างของพี่อย่างเงี้ยถ้าเป็นนักตอนเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยพี่ชอบ part reading comprehension ชอบอ่านแล้วก็ชอบรู้สึกแบบหาคำตอบนู่นนี่แล้วเราเป็นคนฝึกอ่านตั้งแต่เด็ก อันนี้ของของพี่เนี่ย reading เนี่ยดันเป็นจุดแข็ง ฟังเนี่ยเราฟังได้เยอะ เพราะเราฟังนู่นนี่ตลอดเวลาเราก็เลยจับประเด็นต่างๆอ่ะได้ดี เราดันมาเหมือนแบบว่าอ่อนใน part writing อ่าอันนี้ตอนเราเป็นนักเรียนนะ เราตอนนั้นอ่ะเราก็แบบว่า เอ้า writing task one น่ะ ก็ไม่ได้เข้าใจโจทย์ คือเหมือนก็ดันไปใส่ อ่า
opinion อ่าซึ่งใส่ไม่ได้ไง
อะไรแบบนี้นึกออกป้าของเราอ่ะ ดันเป็นเหมือนแบบเรารู้สึกว่า writing อ่ะ แอบยากแล้วต้องต้องใช้เวลากับมันประมาณหนึ่งจนกว่าเราจะแบบเข้าใจมันว่า
อืม
อ๋อ นางต้องการอย่างนี้ค่ะ อะไรแบบนี้ส่วน
อ่า
speaking ไม่มีปัญหาเลยของเรา เพราะว่าด้วยความที่เราฝึกมาแบบเอ่อถ้าเกิดว่ามีบทสนทนาไหนปุ๊บ ไม่ว่าหัวข้อจะเป็นอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย เราจะกระโดดเข้าไปแล้วก็ลองพูดออกมาให้มากที่สุดทันทีอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องโฟกัสทั้งในแง่ของแบบ accuracy กับ เอ่อ fluency ต้องไปด้วยกันประมาณนั้น
และที่สำคัญที่สุดอยากจะบอกน้องๆเลยทุกคนเลยนะว่าให้ลองทำทั้ง สี่ part แล้วดูว่าเรา struggle ตรง part ไหน แล้วก็ถ้าเราเจอแล้วเนี่ยเราไปฝึกตรงนั้นเพื่อแก้
อืม
มันก็จะส่งผลให้ได้คะแนนที่ดีขึ้น
อุ๊ย โชคดีจังเลยอ่ะ ในคอร์ส Unlock IELTS ของเราอ่ะ มีสอน writing กับ speaking พอดีเลยอ่ะ
Productive skills oh my god oh my god
พี่เบิร์ดอ่ะไม่อยากขายแล้วพี่เบิร์ดก็ให้ขายอยู่ได้อ่ะ
ก็ไม่อยากขายแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้รายละเอียดของคอร์สเรียนก็ไปดูที่เว็บไซต์ของ angkriz dot com หรือถามมาที่ Line Official ถามไปที่ Line Official
แล้วก็ขึ้นเหรออ๋อเราต้องกดเหรออ๋อต้องกดเหรอ
ถามไปที่ Line Official เนาะ at west x angkriz
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะบาย
จ้าดีครับ พร้อมขนนก